ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามน้อง Cherprang TV ด้วยนะคะ
เออบังทีวี
วิโก้เย้สวัสดีค่ะเฌอปราง เราเข้าไปกันเลยนะ
เพื่อนเพื่อนบ๊ายบาย
โอเคไหม เอาบ๊ายบายอะไร มาถึงแล้วนี่มาถึงก็มาแผนกนี้เลยแผนกของเล่นโอ้โห ไปแล้วน้องเฌอปรางลุยของเล่นแล้ว เฌอปราง เฌอปรางตะลุยของเล่นเลยเหรอลูก โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูท่าสิเฌอปรางหันมาหาเพื่อนๆก่อน หันมาดูเพื่อนๆก่อนว้าวลูกโป่ง เฌอปรางชี้ไปลูกโป่งโอ้โหสกูตเตอร์ นี่ อันนี้อันนี้เป็นของที่เฌอปรางอยากได้นะเนี่ยสเก็ตบอร์ดใช่ไหม
ของเด็กนี่
แต่ว่าเฌอปรางยังเล่นไม่ได้แต่มีของเด็กอยู่นะเฌอปรางจะขึ้นได้เหรอลูก ไม่ได้หรอก นี่เฌอปรางชอบอันนี้สกูตเตอร์ ปางจะดูสกูตเตอร์พ่อ เอาดูพ่อขึ้นโอ้ ไหนพ่อขึ้นเป็นหรือเปล่าพ่อลองอันใหญ่สิ ไหนพ่อทำให้ดู พ่อลองอันใหญ่สิฮะ โอ้ทำไม่เป็นเดี๋ยวให้พ่อลองเฌอปรางดู เฌอปรางมาดู ปาง เอาพ่อไปปางลบ พ่อก็ไม่เป็น อ่ะปางจะดูอะไร นี่ดูของเด็ก โอ้ ว้าวขี่พ่อเหรอพ่อขี่เป็นเหรอ พ่อขี่ไม่เป็นหรอกสู้ลูกไม่ได้หรอกพ่อไปแล้วเอาปัง ไปตาปังปังขี่เลย ใช่ปัง ไม่ได้ พ่อไปแล้วอู้ ปังขี่ได้ไหมอ่ะ ขี่ไม่ได้
มันมีกระดิ่งด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยมีกระดิ่งด้วย
เนี่ยห้อยกระดิ่ง
เนี่ย เออมีกระดิ่งด้วย กุ้งกริ้งกุ้งกริ้ง ว้าวไปไปดูอย่างอื่นไหม อ้าวปังขี่แล้วจะขี่แล้ว เหมือนอันที่บ้านไหมอ่ะ เหมือนอันที่บ้านไหม เอ้ยนั่นไงม้าก กระโดดเจอแล้ว ม้ากระโดด มาดูม้ากระโดดกัน อันนี้ม้ากระโดดเฌอปรางจะเอาตัวนี้เหรอไหนลองกระโดดสิ ไหนลองนั่งดูสิ ไหนลองขึ้นดู เอาขึ้นแล้วโดดก่อน อ๋อมันมีถุง มาเลย ไม่เอามากระโดดแล้วจะมาเล่นสกูตเตอร์ว้าวไปแล้ว เล่นได้ไหมคะ ได้เหรอ ฮะ มันหนัก มันไม่เบาเหมือนที่บ้านใช่ไหมโอ้มันหนัก ไปแล้วโอ้ ไปดูอย่างอื่นไหม ไม่ไปดูอย่างอื่นเลยเหรอ นั่นน่ะของเล่นเยอะแยะเลย อ่า ไปดูอ่ะ ไหนยายไปแล้วนุ่นยายไปแล้วไป ว้าวของเล่นเยอะมากดูสิเพื่อนๆดู ของเล่นเยอะมากว้าว ว้าวแต่แต่ที่วิทโก้ราคาไม่แพงนะอะไรเนี่ย <laughs> อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นของเล่นโบราณเลยนะเนี่ย สมัยก่อนก็มีแบบเนี้ย <laughs> ใช่ไหม นี่ของเล่นเยอะมากเลยนี่โอ้โหเยอะจริงๆเยอะมากหลากหลายเลยนี่เป็นพวกหั่นผลไม้ก็มีนี่หั่นผลไม้ราคาไม่แพงเลยเพื่อนๆ ดูสิ ว้าวใครสนใจนี่ชุดคุณหมอก็มีนะเนี่ยอืมมีกล้องโอ้โหมีตุ๊กตานี่ไงเดี๋ยวไว้เราจะมาซื้อแล้วเราจะเอาไปรีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะคะ นี่เยอะมากโอ้โห นี่ เยอะมากๆเลย ว้าวตัวนี้สวยจังเลยชะปัง ชะปังดูสิ ว้าวพ่อ พ่อ พ่อ มาเปิดตัวนี้ให้ดูหน่อย นางฟ้ามีปีกด้วยชะปังมาดูสิลูก นี่นางฟ้ามีปีกด้วยขอดูหน่อยสวยมาก เปิดให้ดูหน่อย
ก็ไม่มีถ่าน
เอาเหรอ
สองอันที่เหลือ
อ๋อไม่มีฐานโอ้มันสวยจังเลยอ่ะ นางฟ้าฟ้ามีปีกสวยมากเอาไว้เดี๋ยวเราเอาไปรีวิวกันดีกว่า นี่นี่นี่เรามาเจอแล้วเชอปังไหนโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยสิคะอุ้ยโชว์กลับด้าน <laughs> ไหนว้าวเนี่ยเชอปังชอบมากเลยกับนางเงือกน้อยเรามาเจอแล้ว
ครับ
ว้ายสวยจังเลยเหมือนจะมีไฟด้วยนะพ่อเนาะนี่มันมีฐานให้นี่ โอ้ยไม่แพงนะเดินหัวเราะไปดิเดินหัวเราะไปแล้วน่ะ <laughs> น้อง เอาสีอะไรเฌอปรางเอาสีอะไรลูก มาเลือกแล้วเอาสีอะไรคะ
สีอะไรจะ
มา นี่เอาสีอะไรดี พี่ปื้มเล่นอะไรอ่ะ
ดูดิ
เอาพี่ปื้มเล่น <laughs> ว้ายบาร์บี้สวยจังเลยเฌอปรางเล่นเป็นเหรอเฌอปรางอะเล่นแต่สไปเดอร์แมนน่ะ เฌอปรางจะเล่นบาร์บี้เป็นเหรอลูก ฮะ เป็นจริงอ่ะไหนอันนี้อีก
ปลาอะไร
อุ้ยปลาดุกดิก
ปลาฉลามเบบี้ชาร์ก
อุ้ย Baby Shark Baby Shark จุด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 ไหนทำท่า Baby Shark จุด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  Baby Shark จุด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  Baby Shark โอ้โหละลานตาโอ้สลาม ของโปรดอีกแล้ว ของโปรดอีกแล้วสลามของโปรดอีกแล้ว ใช่ไหม เอ้า เนี่ยเยอะแยะแล้วชะปังน้อง ปังน้อง นี่น้อง นี่เครื่องสำอาง แอล แอล
นี่
นางเงือกแล้วอันนี้ล่ะเนี่ย Squid Game อืม
ไอ้ตุ้มสมองพวกยังมี
อืม
นี่ไงที่รถเข็นที่น้องนั่งได้เนี่ย
อืมเราเขียนให้น้องนั่งเอาไหม อุ้ยพ่อนี้อะไรเนี่ยเอามันมีที่นั่ง
นั่งไงเขาให้นั่งไงฟังลองนั่งดิ
<laughs> พ่อใส่อีเตะมา <laughs> น่ารักมาก
ฝนตก
ฝนตก
มันนั่งไม่ได้หรอก
อุ้ยทำไมนั่งไม่ได้อ่ะ เอา
เอาตามนั้นแหละ
เชปางแม่เห็นเชปางเอาสกูตเตอร์เขามาเล่นกี่ตัวแล้วเชปางมาขึ้นคันใหญ่นี่
เอาคันใหญ่นี่เท่
นี่ ว้าวถีบได้ด้วยนี่คันใหญ่อย่างเท่เลย
ยาน หลังได้นั่งได้
โอ้ นี่ อ่ะอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
ไม่ไหวหนูไม่ไหว
เอาไม่ไหวไม่ไหว เอาเดี๋ยวเราไว้มารีวิวกันใหม่เนาะ เดี๋ยวรีวิวตอนเราซื้อไปแล้วดีกว่าโอเคไหมเชปังบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน ปังเฮ้ยคันนี้น่ารักอ่ะมีร่มด้วยเนี่ยอันนี้ น้องปังบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน อ่าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเชปังไปเล่นก่อนนะ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเชปังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะฝาก
ฝาก กดติดตามด้วยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
โอ้โห ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามน้อง Cherprang TV ด้วยนะคะ